ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทินลำปางนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องทินลำปาง FC นะครับ วันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จยุคหลังของวัดระฆังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ พระสมเด็จตรงนี้นะครับ ก็เป็น พระสมเด็จนะครับ รุ่น สองร้อยสิบสี่ ปีเกิดนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังษีนะครับ ก็สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ มีประวัตินะมีหลักฐานการสร้างที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีพระเกจิ ดังๆนะครับ ในยุคนะครับ มาร่วมปลูกเสกมากมายนะครับ มีหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ พระ รุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นกล่องนะแบบนี้นะครับ กล่องแบบนี้กล่องจะเป็นสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ กล่องจะเป็นสีเหลืองนะ นี่นะครับ กำมะหยี่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ และพระทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นพระประธานพิมพ์ทรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณหกพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์พรหมประธานนะครับ เป็นพิมพ์พรหมประธาน นะครับ นิยมสุดก็คือเศียรโตนะครับ นะครับ เรามาแกะดูแล้วกันนะว่าลักษณะของพระรุ่นนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ ถามว่ามวลสารที่ผสมเป็นยังไงบ้างก็ ผสมมวลสารตั้งแต่นะครับผงพุทธคุณจาก สมเด็จพุฒาจารย์โตยุคแรกนะครับ สองพันสี่ร้อย นะ ต้นๆนะครับ รวมถึงร้อยปี หนึ่งร้อยแปด ปี หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ สองห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีเนี่ยมาผสมอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ แล้ว ลักษณะของพระก็จะมีความสวยงามนะครับ ก็จะมีพระพุทธนะครับ ประทับอยู่ในซุ้มนะครับ บนประทับบนฐานสามชั้นนะครับ ในซุ้มนะครับ และลักษณะของการทำพระก็จะมีความละเอียดปราณีตนะครับ ผิวขององค์พระนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในซุ้มจะ แน่นตึงนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ มีมวลสารปรากฏชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับ ปรากฏสีผึ้งนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ที่จะเคลือบผิวนะครับ พระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะขอบนะครับ แนบแน่นนะครับ ตึงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วด้านหลังก็จะมีการ ปั๊มนะครับ รูป วัดระฆังนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ แล้วก็จะมีระฆังอยู่ด้านใน นะครับ สังเกตดูนะ มีมวลสงมวลสารเพียบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องให้ชมนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะชัดกว่านะครับ กล้องส่องนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่านะครับ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมีมวลสารมี ลักษณะของเส้นซุ้มที่ อวบล่ำสวยงามนะครับมีเม็ดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับบอกว่าเป็นสองร้อยสิบสี่ปีเกิดนะครับฐานทั้งสามชั้นนะครับสวยงามนะครับลึกนะครับ มีมวลสารปรากฏเห็นไหมครับเหมือนกับร้อยแปดปีร้อยยี่สิบสองปีนะครับเห็นไหมครับมีจุดๆๆนะครับเนี่ยดูขอบนะครับแน่นตึงเลยนะครับ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็แนบเลี่ยนตึงนะครับเพราะกดจากเครื่องนะครับ พิมพ์ทรงมาตรฐานเลยนะครับแขวนได้นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับพระสมเด็จนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมั่งมีโชคลาภเงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับ การเงินการงานรุ่งเรืองนะครับก็ เป็นพระอีกอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมสะสมนะครับแล้วก็นำมาแบ่งให้กับเพื่อนสมาชิกที่ชมคลิปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับพระองค์นี้นะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็เบอร์โทรศัพท์นะเดี๋ยวผมจะฝากไว้นะครับ สวยงามนะครับแนะนำให้ใช้แนะนำให้เก็บนะครับ อนาคตนะครับมีคุณค่าแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ